สดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมครับสวัสดีครับ กินข้าวเช้ามาแล้วครับกินกาแฟมาด้วยครับอิ่มมากมากเลยครับผม
คุยกับใครวะ
ขอหน้ายิ้มแย้มขอหน้ายิ้มแย้ม ชาไทยขอหน้ายิ้มแย้ม นี่เอ้ย
มาวันนี้ผมจัดเต็มอ่ะของ
นี่
ฉันจะรอดู
นี่รอดูตอนเทปสอง
ครับ นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำละครซิทคอมสนุกสนานแฝงธรรมะมหาพาสนุกทางช่อง 9 ทุกคืนวันศุกร์ถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผลงานการสร้างของพี่ติ๋มทีวีพูลนะครับก็มาสมพงษ์ชาไทยสปรายแอนเจอุ๊บลูกจันทร์นางดอกไม้จันทร์มานี่นี่ลูกจันทร์สาวสวยนางเอกสวยมากเธอได้ข่าวเธอจะไปไหนอะอีกไปลาวเหรอไปประเทศไหน
ไปไต้หวันค่ะ
ไปทำไมไปหา
ไป เรียนต่อปริญญาโทค่ะ
เอาผู้ชายหล่อๆมาฝากด้วยนะแล้วลืมชาไทยแล้วเหรอชาไทยยังคู่กับใครหนูไม่อยู่
เออ
เอ้ยเดี๋ยวก็รีบกลับมา
อ่า
เหรอไปสัก2 ปีไปเลย
ไม่ ไปแป๊บเดียว
ไป แป๊บเดียวใช่ไหม
เอามาเลยนะเอาตรงไหนเอามาหาพูดแล้วพี่ก็บอกว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าตรงที่อันนี้ก็ตีกันไม่เลิกเลยนะ
ก็มันหน้าไม่มาหาติดเงินเจ๊200 บาท2 ปีแล้วยังไม่จ่ายเลย
โอ้ยเจ๊เงินเดือนหนูยังไม่ออกเดี๋ยวถ้าเงินออกหนูจะคืนเจ๊เลยเฮ้ยว่าแต่วันนี้ก็หนาวเนาะโอ้ยอยากได้กินอะไรร้อนๆเลยอะอยากกินอะไรร้อนๆน่ะ
ไปนู่นเลยค่ะเลือก ไปทางนู้นเลย
เพราะอยากกินอะไรร้อนๆเหรอ
ใช่
แดกตีน
นะ
เจ๊แรงมาก
อยากกินอะไรร้อนๆใช่ไหมลูกจันเนี่ยมีเครื่องดื่มกระชายมาแนะนำ
ใช่
ว้าว
บอกเลยว่า very good
เฮ้ยอยากลองชิมแล้วว่าขอลองชิมได้ปะ
เจ๊ 2 แก้ว fit and firm ไหม
อ่า ว่าแต่ชานี่หอมไหมครับ
นี่
ก็ไม่รู้สินะ
แล้วหอมชาไหมครับ
อืม
เอ้ย
เออ
มาเจ๊
มาแล้ว
ไม่ตอนถ่าย
เออตอนไหน
ให้ได้แบบนี้นะ
เออ
ตอนขายได้อย่างนี้ด้วย
เออนั่นแหละ
ตอนถ่ายอะปั๊บปั๊บปั๊บหนูตีเลยนะ
เออ เออ
บีบไข่มันเลย
เออ
ไอ้เจ๊บีบก็ได้
เออเลยค่ะ
เจ๊อยากกินอยู่แล้วหนูรู้
บีบอุ้ย
จะบอกว่า
ผิดคนบีบผิดคนมา
เดี๋ยวเอามาให้ลอง
เออเดี๋ยวเอามาให้ลอง
สปายแกมองเลย
ดี
อีสปายมอง
ดีเลยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
สปายมองไข่มาหาบีบ
วะ
เดี๋ยวท่านต้องกลับไปบวชอีกรอบนะ
เดี๋ยวหนูจะเป็นข่าวเดี๋ยวดัง
โอ้ฉันว่า ถ้าท่านเจออย่างนี้ท่านบอกเดี๋ยวท่านจะไปบวชอีกรอบหนึ่งที่วัดไส้ทองท่านก็จะไปบวชตามท่าน
อ๋อ เฮ้ยไม่ต้องโกนหัวแล้วระดับนี้ใช่ไหม
ห่มขาวอยู่ได้เลยค่ะกุฏิสั่นสะเทือนแน่ให้เจ๊อุ๊บไปบวชชีอ่ะนะคุณจะจับทำผัวให้หมดกุฏิเลย
ชีเขาอยู่ริมเจ้าพระยา
เหรอ
เออ
เออเขาแยก
เขาว่ายน้ำ
ไม่เขาแยกชีอยู่ไกลอยู่ไกลพระอยู่ปลอดภัย
เหรอ อุ้ย เหรอ
ปลอดภัย
ก็ริม
ไม่อยากปลอดภัยดูท่าทางไม่อยากปลอดภัย
แม่น้ำเจ้าพระยาล้างกันตรงนั้นเลย
เออ
ลูกจ่านายทำไม จะบวชทั้งทีเหรอจะไปบวชชีพระกับเจ๊ใช่ไหม
ให้เจ๊ไปพักให้เจ๊ไปพัก
เหรอ
ชา
อืม
มันเป็นชา
พระสั่งคำสั่งขี่มากระเด้าลม เหมือนตาเถนกับยายชีอ่ะ
เป็นชาชง
มีตลกอ่ะตาเถนยายชีเอากันบนต้นไม้อ่ะอีนางชีนอนแล้วตาเถนก็คมหน้า
อ่า
แล้วน้ำหนูน้ำสีอะไร
อียายชีบอกเถนเน้นเถนเน้นเถนเน้นปรากฏว่าตาเถนบอกโอ้ยห่ากูก็เน้นแล้วมาเห็นเนนปีนอยู่บนต้นไม้นางชีบอกเถนเน้นเถนเน้นเถนเน้นเถนเเนนเห็นเนนเออ
อ๋ มี เนาะ
เนนแอบมองอยู่บนต้นไม้
อ๋อ เอาเราก็ขำให้นางหน่อยเร็ว
อ้าวพอ อ่ะตายละ
มาขอเล่นมุก
ดูปิดได้ยัง
อ๋อ